ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่กำลังมาดูมาชม วันนี้จะเอารถกระบะ วีโก้แคปปีศูนย์ห้าเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับคันนี้ลูกค้าเอามาเทิร์นรถตู้ไปนะครับ ราคาเบาๆสบายกระเป๋าแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่ เริ่มต้นที่ล้อเลยนะครับ ล้อแม็กยางใหม่ขอบสิบแปดโอ้โหสวยเลย ยางงามเลยพี่น้องยางงามเลยนี่ มี roll bar แถมด้วยนะครับ roll bar ให้ไปเลยนะครับลูกค้าใส่มาให้ไปหมดเลยนะครับนี่ ดูภายใน ภายในก็จะเป็นเบาะสีครีมหุ้มหนังเรียบร้อยภายในสวยดูดี ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับอ๋อถึงแม้ว่าจะรถหลายปีแล้วก็ แต่สภาพยังดี ยังงามอยู่พี่น้องยังงามอยู่ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท จะซื้อสดก็ได้จะซื้อผ่อนก็ดีนะครับอ่ามีทั้งสดมีทั้งผ่อนนะครับ ด้านหลังมีกันชนให้ด้วยนะครับนี่ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วนะครับให้ไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar กันชนล้อแม็กขอบสิบแปด สวยๆหล่อๆนี่มีคิ้ว เจ้าของเดิมแต่งมาอย่างสวยเลยนะครับนี่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทพี่น้องอยากได้โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด รถจอดขายอยู่ที่ตลาดรถบางบัวทองสองแปดเก้านะครับอยู่ถนนสามสี่ศูนย์นะครับ โทรเลยนะครับมาง่ายมาสะดวกครับ อ่า วันนี้ขออนุญาตขายรถกระบะก่อนนะครับ เดี๋ยวรถคิวต่อไปรถตู้นะครับนี่ในสต็อกเรา หลายคันนะครับตอนนี้มีหลายคันเลยนะครับ เราจะคัดสรรรถสวยๆรถดีราคา ถูกมาให้ท่านผู้ชมนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตขายรถกระบะก่อนนะครับ นี่ครับ สนอกสนใจโทรเลยนะครับ มาไวได้เร็วนะครับมาช้ารอคันหน้านะครับเรื่องรถตู้มือสองไว้ใจรองสองแปดเก้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ